โอ้บ่ล่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้อให้สวงให้เศร้าเด้อเห็นบ่ล่ะเออโรคภัยไข้เจ็บ เป็นแล้วก็ให้สวงให้เศร้าให้หาย เออเอออาชินาปัญชลาปสมาราคันตุสปทาชินาปัญชลาปริสมาราคันตุสปทาพยาธิโรคพยาธิทั้งปวงอันตรธานหายไป มะอาอุนะมะทะทะนะโมพุทธายะ พุทธออกทำออกสังออก ออกไปออกไป ออกไป เออเดี๋ยวบ่ล่ะเด้อ
ครับครับขอบคุณหลาย
คิดฮอดคิดถึง
ๆที่มาเยี่ยมมายามคิดฮอดน้อง
ขอบคุณหลาย
เออเออพญามามาปุ๊บก็พานเนี่ยแวะเข้ามา
นุ่ง ไกลไปไกลมากกับมาแวะโลดมาแวะ
เออแม่นถ้าบ่มาก็บ่ฮู้
อืม
ว่าน้องนุ่งอยู่จังไดกินจังไดนั่นน่ะคิดฮอด
บ่ฮู้เลยบ่บ่สำบาย
เออโทรหาสิเหลือบ่ติด
เอาบ่ได้เบิ่งในเฟซบ่ก็คือเป็นหมู่กันในเฟซอยู่
เออ อืมเป็นเป็นอยู่เป็นหมู่ในเพจอยู่
เขา แต่บ่ค่อยลง
ก็สิมีเวลาจะได้ไปหาแสดงตะนังเนาะ
อืมอืม ก็บ่เห็นพักหลังนี่ไงบ่เห็นรีวิวรถอีหยังแน่
เราไปหาแสดงตะ
YouTube บ่
เออ
นังออกงาน
ค่อยเห็นลงภาคหลัง
บ่
ลงบ่ได้เพราะว่าหมอเขาบ่ให้ออกแบบ
ล่ะเออ บางทีอะมามา มารายงานว่าเอ่อสินค้าของเรามีตัวไหนบ้างครับ
ทุกวัน
เออทุกวันเลยนี่ฮะนี่
แม่น
โอ้เหลือยังใช้งานได้นะครับเนี่ย ขายครับขายยังไม่ออกเลยนะครับ ใครอยากเป็นเจ้าของครับเชิญครับ โอ้ขับได้นะครับอะไรก็ว่า
ก็ซ เออ ก็ทราบเบิ่งอยู่ว่าตอนพักหลังประมาณประมาณสองเดือนแม่นบ่
เออ เออ
ที่บ่เห็นคลิปปกติผมจะลงทุกมื้อเลยลงทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อ
แมน ลงคู่มือลงคู่มือเห็นตลอดเลย
แม่นสองเดือนขึ้นหลังมาแล้วจังช่วงรักษาตัว
สิเดือกับบ่ค่อยเห็นสิเดือไปเลยรีวิวอยู่ใส่
ทีนี้อยู่แถวนี้แหละมันเฮ็ดคลิปสั้น
เออแม่นบ่ อืมเฮ็ดคลิปสั่งเขาเล่าบ่อืมแต่ว่าติดแล้วเด้เพิ่นนั่นก็ได้
ไป เออก็ดีใจอยู่ดอกมาเยี่ยมมายามน้องนุ่งก็ไกลไปไกลมากก็มาแวะ
ติดเออคน
ก
อืมอืมโอเคล่ะ
ินข้าวกินน้ำแล้วก็จังไป
เพราะว่า
เดี๋ยวแซ่บบ่ก้อยมันหันแซ่บบ่
แซ่บแซ่บโอ้ยตำบักหุ่งก็แซ่บแต่ว่า
ตับหุ่งน่ะ ต้มล่ะ
ตำบักหุ่งหวานจักหน่อย
เออ
ก็บ่เป็นหยัง
พิษแต่ว่า
ข่อยสงสัยข่อยเว้าฟัง
พิษแต่ว่าเขาเหนียวพอเนาะ
ตำบักหุ่งหวานหวาน
เขาว่าเขาท่า
ตำบักหุ่งหวานข้าวโพด
เพราะว่า ตั้งแต่มาอยู่สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยพญาขึ้นมาดูแห้งนั่งเครื่องมาแล้วก็เอารถหมู่แล่นไปก็ไปก็มาอยู่ถ่ายคลิปถ่ายคอนเทนต์เออตั้งแต่มาเฮ็ดหนังคายอ้อแห้งครับบัดนี้สิเฮ็ดหนังภาคสองอีกบัดนี้แฮงสิเมื่อยแฮงสิมาดู
ไอ้คิดว่าสิได้แสดงว่านี่ภาคสองนี่
ภาคสองก็
ว้ายเพิ่นเอาบ่แล้ว
ภาคหนึ่งนี่ร้อยตัวแล้วล่ะ ภาคสองก็ขึ้นอยู่กับบักโจล่ะบ่
สิบ่ได้ศูนย์กันอีกเด้อ สิบ่ได้ด่าซ่อมมือฮีอีกว่ะ
ถ้าบักโจว่า บักโจว่าพญาเสเลนภาคสองเด้อว่าซั่นระบาดบักโจภาคหนึ่งพ่อบ่ได้เล่นบ่ล่ะภาคสองถ้าพ่อบ่ได้เล่นแล้วนี่บักโจนี่ตายกูสิบอกให้
เออฝากถึงไปหาโจเลย
โอเคโอเคโอเคเด้อสวัสดีครับ
ๆจ้าขอบคุณหลายๆ
โอ้ครับขอบคุณ
แม่หวัดดี
ค่ะพี่สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
อยู่ดีไม่แห้ง
โอเคล่ะ
อยู่ดีมีแห้งอยู่ดีมีแห้ง
โอ้โหมวนมวน
ใครตัวมาตกคนมาโทษอ่ะ
โอ้ย
สัมผัสไปอยู่นั่นสาวนายเพชรบางแพงบ่ค่อยได้อยู่ในเศร้าหรอก้
โอ ยบ่ได้อยู่บ้านนักเรียนมันจะไปก็ไป
ติ
อันนี้ยืมรถหมู่ด้วยนี่
ติ
รถอันนั่งเครื่องมาลงอุบลน่ะที่เนี่ยหมู่ให้ยืมว่ามัน
มาจากงานศพอ่า
อืม
พอสาธิต
ปาดิบสาธิตท่องจันทร์
เนี่ยพอสาธิตท่องจันทร์เผาหมู่บ้านเนี่ย
เออ ๆ ๆ ๆ โอ้
ไปขึ้น
โอ้
โอ๊ยเนาะ
ตำหัวเจ้าก่อน
อ้ายเอ๊ย ก็สิสูงสิยาวโพดเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หัวมันยาวโพด
ไปงานศพเล่าครับนี่ร้องเพลงเล่าได้จะกอดวะ
นะ ห่วยมันก็สิบ่ได้อยู่ว่า
เอาเอาก่อนเดียวสั้นๆ เอาเพลงไหน
อ่าล่าสาวน้องค่ายนี่แหล้วล่ะ
ของสาธิต เออเอาเอาท่อนฮุก
โอ้ยได้ล่ะพยายามผัวแพงกอดน้องในบอลแขนเข่าไกายทองวอนเจ้าเย็นออย เสียงออดอ่อนออดอออสองคนหัวใจดอยจะห่วงเข้าหรือไม่ เดี๋ยวนี้ไก่คือไปเสียแล้ว คือกลับเมืองแก้วไก่ประเทศฝรั่งเหลืออดีตที่ไปละคือดามดังฝัน จะพันรับเลือนจะเพื่อนรับลา ต่อไปนี่นะเหมือนดังฟ้าที่ขาดดวงดาว หอบความทุกข์ไปทิ้งลงน้ำเปล่า ยิ่งอยู่ยิ่งปวดร้าวสาวน้องคายใจดำเอาถ่ายรถท่านไปสู่สารกลาง
อืม
เออ
ฟ้าร้องคางเหมือนจะสุบางบางถิ่นนี้เคยอยู่เป็นประจำ เดี๋ยวนี้มาชอกช้ำที่ตั้งบนโขงส่วนยาน้ำโขงมันไหลห้ำหนาทั้งน้ำตาของอายไหลตึม
สะ
ข้างบนเสียงฝนมืดครึม ใจอายห่วงคะนึงบก
อือ ๆ ๆ ๆ
มือสั่งลาสาวหนองคายฮักแปะตายทั้งถิ่มพี่ใด มันแสนเสียดายจะดีเอ๊นอ
เอ่ออันนี้เพลงของปานิชสาธิตทองจันทร์
อ่า เออ เออแม่นล่ะ
แต่ว่าตอนนี้ปิดตำนานไปแล้ว
เออพิจารณาไปแล้ว
จำนานแล้ว
เออโอเคเอา
อืม
อ่า
ขอบคุณครับ
อาขอบคุณ
โอเค
เดินทาง
ค่ะ
นะ
ปลอดภัย
พี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
จังแวะมาไหม
ขายได้ดีเด้อขอให้เล็กขึ้น
ค่ะ
ครับ
แม่น อยู่ <laughs> ก็ระวังแต่อันเดียวนี่ล่ะ
สักสิบห้าบาท
โอ้ยสิบห้าบาทนี่สิโทษกันได้มากินน้ำเลยเออ